กราบเรียนกับทางตัวแทนพี่น้องเกษตรกรไปนะครับว่า เราที่จะ สาวไปถึงต้นเหตุ ถ้าโอดีมันดีขึ้น เกษตรกรก็เบาใจก็คิดว่าคงไอ้3 แผงลอยนี่เกินไหม ไม่เกินนะฮะที่ แสดงว่าที่น้ำมันพัดไปแล้วแล้วที่ตัก timing เป็นไงเร่งไปเยียวยา พี่น้องเกษตรกรไอ้เรือน้ำตาลล่มเนี่ยไหม ใช่ปะ
เรือน้ำตาลล่ม เป็นปุ๋ย
เป็นปุ๋ยใช่ไหม เขาเรียกน้ำอะไร
คนดูทีวีอยู่
พอถึงช่วงนี้ทีก็จะต้องระมัดระวัง
มันจะมี
เข้าใจ
50 เมตรเองมั้ง ประมาณกี่เมตรเนี่ยลองวัดเลย ไปประมาณสายตา ถึง50
ไม่ได้
หายใจไม่ได้
ถ้า 0.1 0.2 ยังพอไหวใช่ไหม
ถ้ากระชังที่มันปลาอาศัยได้ก็3ขึ้นไปครับ
โอ้3
เพราะเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้สูงเนี่ย ที่น้ำตรงเนี้ยถ้ามันสูงเป็นน้ำเสียเนี่ย เวลาฝนตกหนักๆมันล้นเนี่ยลงไปเนี่ย ถูกป่ะเพราะ
มันไม่ล้นเลยครับตอนนี้มันสูบขึ้นไปไกลเลยครับ
มันมีต้นกก เขาก็บอกว่ามันเน่ามันเหม็น เหม็นเมื่อวันอาทิตย์เขาก็เลยเอาแมคโครมาจกออก นี่ขนาดจกออกแล้วยังเหม็น
ดูแล้วจะเป็นสาเหตุ
ก็อาจจะเป็นไปได้ก็นี่เดี๋ยวให้ทางอุตสาหกรรมตักน้ำเช็คโอดีก่อนแล้วแต่ตักน้ำเดี๋ยวไปพิสูจน์ แล้วก็เดี๋ยวก็ไปโยงกับไอ้ที่เราให้ทางอยุธยาตรวจดูถ้ามันตัวเดียวกันก็ เชื่อไหมฮะเพราะว่าเรามองแล้วว่านั่นแสดงว่านี่ขนาดคุณจกออกแล้วต้นเหตุเนี่ยยังเหม็นเลยแสดงก่อนนะใช่ไหม มันเหม็นมากเหม็นจนทนไม่ไหวที่ต้องจก เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็เป็นไปได้
เท่าไหร่
ล็อกยังไง
โอ้ 0.28 ยังไม่นิ่งเลย .23
ล็อกยัง
ยัง .22 น่าจะล็อกแล้ว
ขึ้นลูกกุญแจยังไง
โอเคล็อกแล้ว
ล็อกได้ไหมอ่ะ 0.22
0.22 mm
จะมีการพีดแล้วถูกไหม ก่อนที่จะลงมาตามมาอย่างนี้อย่างนั้นหรือเปล่า
จริงๆไม่มีการฟีดนะมันเป็นน้ำหล่อเย็นเฉย
อ๋อ
เกรดกลับมาที่นี่ทั้งหมด แล้วก็กลับไปใช้ใหม่ ถ้าส่วนหนึ่งก็เอามาจากแม่น้ำป่าสักตามสัมปทานอยู่แล้ว ก็คือวันละ15,000
เอาขึ้นมาเพื่อจะมาหล่อเย็น
เอาขึ้นมาเพื่อมาใส่บ่อประปา 18,000 ใช่
เพื่อจะมาทำระบบหล่อเย็น
เห็น
อ่า
เป็นน้ำบนดินนะครับวันนี้นะ
อ่า
ก็จะมาถ้าเกิดล้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อยลงแม่น้ำป่าสักซึ่งจุดลงมันอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวพาท่านไปดู
อ่า
แต่เรียนท่านนิดนึงครับว่าโรงงานเราท่อที่ท่านเห็นที่ท่านถามเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เห็น
อ่า
เป็นน้ำบนดินนะครับวันนี้นะ
อ่า
ก็จะมาถ้าเกิดล้นตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ค่อยลงแม่น้ำป่าสักซึ่งจุดลงมันอยู่ตรงโน้นเดี๋ยวพาท่านไปดู
อ่า
แต่เรียนท่านนิดนึงครับว่าโรงงานเราท่อที่ท่านเห็นที่ท่านถามเมื่อกี้เนี่ย
อ่า
เป็นท่อสูบน้ำสำหรับให้ชาวนา เวลาหน้าแล้งเวลาชาวนาต้องการ เราก็จะสูบน้ำนี้ให้ อันนี้เป็นบริการชาวนารอบๆโรงงาน
นี่ลึกเหรอนี่ลึกเหรอ
ไม่ครับมีแค่นี้เองครับหมดก็คือหมด
เอาตรงนี้ไม่พอเหรอ
หมดแค่ไหนแค่นั้นครับวันนี้
แล้วชาวนาไปรับตรงไหน
ชาวนาจะไป